ครับกาสวัสดีนะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะครับมื้อนี้มาพอพี่พอน้องบรรยากาศยามแลงใกล้สิค่ำนะครับมาเวลาประมาณ อ่า เกือบเกือบสี่โมงนะครับสามโมงห้าสิบนาที อ่าเวลาขณะนี้นะครับเนาะแจ้งให้พี่ให้น้องเฮาได้รับทราบนำกันนะครับ อ่าขอบคุณหลายๆนะครับผู้เขามาเบิ่งมาชมช่องหนองแสง ชาเนลเฮานะครับเนาะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับแจ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเนาะสำหรับคลิปดีๆต่อๆไป นะครับช่องเฮาก็เป็นช่องน้อยๆนะครับพี่น้องเนาะอย่างไรก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับกดกระดิ่งนำ เข้ามาแล้วนะครับกับพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งไปชมน้องหลวงปู่อุวัดป่าอุดร นะเพิ่นสิว่าจังไดเพิ่นสิมีแนวทางอีหยังมาให้กับพี่ให้น้องเฮาได้ อ่าพิจารณาในงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเข้าไปฟังกันแล้วกันเข้าไปเบิ่งกันแล้วกันครับ หลับปะเนาะปู่เนาะ
โอ้
นมัสการปู่ครับอันหนองแสง ชาเนลปู่
ท่านได้โค้งที่แรกปูน้ำปูยักเกียไปไม่ท่านได้ยักคิดไปนี่
อันใดที่หนึ่งหรือปู่ตั้งแต่แต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเลขเด้ ปู่ว่าสี่สี่ห้าหกบ่ได้จังไดเนี่ยยังบ่ได้เป็นตัวยังบ่ยังบ่ได้ปู่แต่ว่าโทษหาปู่แล้วแต่ยังบ่ได้ครับ
บ่ท่านลงตัวเลขอยู่บ่ บ่ท่านลงตัวเลขอยู่บ่
บ่ครับบ่
อ๋อมีไล่ปูก่อนเดี๋ยวปูส่งให้ชุ่มชุ่มมัน ชุ่มนั่นมันแบบหลายตัวเนี่ย
ไล่ปู่ติ
เออมีบ่ก่อน
มีแต่เบอร์โทรปู่แล้ว
บ่ลงไล่มันก็เป็นมันจะอ่านหลายตัวเอาเอาโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวเลยเนาะ
ครับผมครับ เดี๋ยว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 สุดท้ายจังบอกจังบอกไล่ผมนะครับ
มันจะมานั่นกันนั่นเลย กันเออกันนั่นก็จังเอ่อเอาเขาไล่มาเดี๋ยวปูสิส่งไปให้จังไปบอกนะซุ่มนั้นมันหลายตัวซุ่มใหม่มาที่แรกนะ
โอ้ครับครับ
แต่ว่ามันหลายตัวบัดนี้
เอาเอาตัดเชือกโค้งสุดท้ายแล้วปู่
เอออันนี้คือมันสุดท้ายแล้วแม่ปูนี่มีได้มาขึ้นก็เลยเอาตัวนี้แบบสุดท้ายเลยนะ
ครับ
แต่ว่ามันหันก็ ก็ได้มือสุดท้ายที่ได้ว่าหันก็ได้วันที่สิบห้ากับสิบหกก็ออกก็ได้ยังแรงทั้งสองเขามาทายเอาแบบเจ็ดเต็มๆเลยเด้
บ่
อืม เอกเลขแอนนะ
เลขโอเลขแอร์ติ
เออเลขจีบสายไฟระเบิดปูยังวานเนี่ย
โอ้ครับครับครับ
สุดท้าย ยุ่งย่องยังไงน้ำมูอยู่ เออยังได้อยู่เด้ก็มีข้างหน้ามันก็เป็น หกศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนี่
ครับ
มันก็ยังได้เขาสิบเจ็ดเต็มๆอยู่ เอ้ว่าท่านไหนท่านปูจะคิดปฏิ
ยังครับ
อืม
ได้ได้อยู่แต่ว่าหังบ่ได้ตัวเลขนะปู่ผมก็ได้ได้คลิปหนึงแต่ว่าหังบ่ได้น้ำปู่บ่บ่ได้ตัวเลขครับ
เอาเป็น อืม
ตั้งแต่ต่องวดพุ่นตั้งแต่ผมโทรไปขอบัญชีพุ่นล่ะครับ
อืมอืมอืมโอ้โทษว่าพออัน มันชื่อบุญจะน้ำเสือ
ครับ
โอ้โอ้อ๋ออ๋อมันมันมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะวันนี้เพราะว่า มันก็เอาแค่ที่เขาตัวไหนปูก็ได้ว่าเอากันนั่นนั่นก็ทุกมันมันหลายตัวนะ
ครับผม
เอาโค้งสุดท้ายเอาเม็ดเดียวแข็งๆแล้วเนาะ
ครับผมครับครับครับโอ้ย เอฟ ซี ผมมักจังซั่นล่ะสังเกตสังเกตเบิ่งกัน
ถือกระถือว่าถือก็แล้วไปล้นนะ
ครับ
บ่ได้ลงทุนหลาย ว่าปูกันนิมิตได้เมื่อคืนนี่ละ
ครับโอ้นี่มันบ่ขึ้นเนาะ
มันมาเออมันมาทิ้งแต่หูเมื่อคืนนี่ละนี่ก็เลย
โอ้ครับ
เม็ดเดียวเลยนะ
ครับผม
เอาลงตัวเลขดูเด้อ
ครับผมครับ
เอาเอา มันปูกัน คนกับบ่ได้ปันยังไรนะมันก็ขายเป็นโตเลยปูกันเลยบ่มีน้องเบานะ
ครับผม
มันก็ไม่ทิ้งแต่หูบอกว่า
เพิ่นซิมใส่หูเนาะ
เก้า ห้าสี่เลยนะ
เก้าห้าสี่
อืม
เม็ดเดียวแข็งๆเลยบ่ครับ
อืมเม็ดเดียวเก้าห้าสี่เขาก็ตัดออกสองตัวออกกัน
โอ้ครับ
ห้าสี่น้ำ
ตัดเป็นเก้าสี่ห้าสี่สี่เก้าเนาะปู่เนาะ
ตัด
เก้า
ตัดสี่เนาะก็ตัดออกสองตัวน้ำนี่ละตัดอยู่นี่ละคือผู้ใดเม็ดเดียวเลยนะ
ครับ ครับผม
นั่นใดเหมือนกันนั่นว่าก็ไอ้ที่มันตัดเล่นเราเพราะผู้ก็ได้จริงๆละคือ ตัวเดียวโคโลเลยนะ
ครับ
เก้าห้าสี่เลยนะ
ครับผมครับ อันจับ
ล่างก็มี
ล่างล่างล่าง
ล่างก็มี ล่างก็มี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่
อืม
สี่หนึ่ง
กลับพร้อม
ครับผม
กลับพร้อมก็ตัวกันมันก็หนึ่งห้า
หนึ่งห้าตัวกันเนาะปู่เนาะ
ตัวกันมันก็หนึ่งห้าเออตัวตรงมันก็คือหนึ่งสี่นั่นแหละมงกลมไปรถ
โอ้หนึ่งสี่ครับครับครับ
อืมตัวเน้นมันก็หนึ่งสี่นั่นแหละตัวเดียวคือกันละเม็ดเดียวคือกันละ ก็ต้องเอาหลายตัวละ
ครับ พอดีเป็นโค้งสุดท้ายไว้โทษมืออื่นกันใครโทษมืออื่นก็ย่านปูย่านปูพิจังหวะกันนะครับย่านย่านเพิ่นว่า
เม็ดหนึ่งล่างเม็ดหนึ่ง นั่น
<laughs> ตอนเพิ่นสันจะหันพอดี <laughs>
เออเออดีแล้วดีแล้วโทรมาเอาแต่
ก็เลยก็เลยโทษยังบ่แรงมันก็น่าบัดเทียเพิ่นได้นิมิตแล้วบัดเทียเพิ่นได้ได้แล้วสำหรับผม
มันได้ ได้มาขึ้นนี่ละ
ครับ
ผู้กันนี้ไม่ได้มาขึ้นพอดี
โอ้
ปกติมันจะให้มือสุดท้ายคนนี้
ครับก็จังว่าผมก็คิดว่าหรือสิโทรไป
อันนี้คน อืม
ลองมึงผมโทรโทรโทรมาลองเบิ่งกันน่าสำหรับประเทศเพิ่นได้ผมว่าหั่นนะ คัน
อืมอืมดีละดีละ
คันฮะแต่แต่เก่าก็
ไปเอาไปเป่าเอาไปฝากเอฟซีเพิ่นเลยไปพิจารณาเบิ่ง
ครับให้เพิ่นได้พิจารณาเนาะสิชอบก็จัดเนาะปู่เนาะ แต่ว่าความมั่นใจของปู่เลข
งานมันก็
หนักๆก็คือหนึ่งสี่บ่ปู่หรือว่า หรือว่าหรือว่าเลขเอ่อเก้าห้าสี่
เอ่อ ตัวนี้แล้วตัวเป็นอะไรเป็นตัวพี่แล้วล่ะเพราะว่าอันนั้นก็อันนั้น
เก้าห้าสี่เนี่ยบ่ปู่
มันเป็นจอน้ำก็เลยว่าเป็นหนึ่งซี่อันนั้นก็เลยอันนี้ก็อันนี้มันบอกซ้ำเป็นตัวใส่หูไหม
โอ้ โอ้
ก็เลย
เป็นซ้ำเป็นซิมเนาะ
ผู้กับเป็นใจตัวเป็นตัวพี่แล้วเออ
ครับ พระภูมิบ่ปู่หรือเป็นผู้ใด
ตัวพี่ ฮะ
พระภูมิเจ้าที่บ่หรือใดเด้อผู้ที่เพิ่นมาซิม
ก็บ่รู้กันเพราะว่าก็สิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี่แหละแล้วมันก็เลยเพิ่นว่าบ่ผู้มีอะไรเฮ็ดมาสั่งแต่วัดหลายนะ
โอ้โอ้ ครับผมครับ
เพราะว่ามื้อหันกับมื้อนั่นกัน มื้อนั้นวันสองสามมื้อกันแค่ปูนกันหน้าโบสถ์กัน หกคิวไม่ใช่อยู่ทางศาลหน้าปูนี่ก็เจ็ดคิวก็เจ็ดสามคิวนะมื้อนั้นแม่นหมดเงินแปดสามหมื่นหมดไหม
ครับ
เออเฮ็ดไปวัดนะ
ครับผม
ที่เอฟซีเพิ่นทำบุญมานำนะ
ครับครับ
ผู้เพิ่นทำบุญมานำผู้กันนี่ล่ะจังคือจังโยมมึงทีละ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ตื้มกันกันร่วมกันได้กัน นี่ล่ะผู้ก็ได้มาเทให้เพิ่นจังซี่ล่ะ
โอ้ครับ
เทปูนมันกัน ร่วมแล้วกัน ทั้งค่าเหล็กค่า คนงานกัน ตกสองหมื่นเก้าห้าร้อยก็ซ้ำสามหมื่นตัวเหลือห้าร้อยนึง
โอ้เหลือห้าร้อย
เงินสามหมื่นไหมอัน ก้อนขึ้นห้าร้อยไหมได้เพิ่นไหม
<laughs> โอ้ครับ
อืมมันสองหมื่นเก้าห้าร้อยไหม
สันเนาะปู่ปะเทียนมีผู้ใดอยาก
อย่าว่ามาออกครับ อย่าว่าอย่าว่ามาออกค่าของซะแล้วเนาะ แต่เขาเล็กปูนี่เป็นยังกันเนี่ย
<laughs> เอาหมื่นเก้าห้าร้อยติปู่ติ
อันอันแค่วัดอีกบอก แต่เขามันยังเคยเป็นกันหรอกมีการเฮ็ดยังขึ้นนั่นคือยังหันแล้ว ผู้กับเบี้ยงกันออกไปทำสองหมดสามหมดมันนี่มัน ออกไปแอร์เนี่ยมันเห็นให้ไม่เหตุการณ์นี่มันได้ฝันกัน ทำวันที่ทั้งคุณก็แตกตึ้มเลยทั้งนั้น
<laughs>
ลูกมันก็ไม่มีอย่างเนาะ
ครับ
บอกทั้งสองเขามาเอาไทยเอาไทยเอาสนองนี่ละนี่ที่ เจ็ดนี่ละครับมัน ที่เจ็ดนี่ละสนองกัน ก็จะว่าไทยเอากับซุ่มจับใส่กันก็ได้สามตัวตัวแล้ว ซุ่มกันเป็นสองตัวก็ได้สิบเจ็ดเต็มๆแล้ว
ผมมันบ่หมานปู่ก็สิบ่หมานผมมันมากมากโลภมากนะปู่ <laughs> โลภมากเลย
ว่าเอามันวันนี้ละที่ได้วันนี้ละเพราะมันโลภดอกธรรมดาเขาก็จะได้สามตัวทุกคนละผู้ใดก็เลย
ครับ <laughs>
บ่มีผู้ใหญ่ได้สองตัวดอกเงินนี่ละผู้ให้สามตัวละเอาสามตัวนี่ละมันจะได้แทน
ครับครับเอาสาธุปู่ <laughs> ครับ
เม็ดเดียวอีพ่อมันเนี่ยเออ เก้าห้าสี่เม็ดเดียวเลยเนี่ย
ครับผม
นั่นก็ถ้าแกเป็นยังบุญก็เอาไว้น้ำเด้อแอดมินก็เลย
ครับผมก็สินั่นอยู่ดอกปู่ก็สิ
เมื่อนั้นจะได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังซอยปูน้ำเพราะว่าต้องไป
ก็สิ ก็สิต่อยไว้จักเล็กจักน้อยอยู่ดอก
ทำวัดปูกับมีเขาเฮ็ดหลายอยู่นะ
ครับ
อืมมันแกมีโชคมีหมันก็มาฮอดบองฮอดที่รถ
โอ้ยก็ไปเนาะคันมันผม
เออค่าน้ำมันก็กันฮอด กันเข้าสามตัวตรงๆก็มาฮอดปูรถ
<laughs> นี่ ว่าแต่มีค่าน้ำมันน้ำมันก็ไปแล้วผมมาลำไรเด้
เออได้มาทายทั้ง เออได้มาทายทั้งมอง ผู้ที่เฮ็ดที่สร้างพร้อมนะ
ผมก็พยายามสิบืนไปได้ปู่คิดว่าแต่ว่ามันน่ะเป็นช่องใหม่มันยังบ่ทันได้มีอิหยังหลายปานใดก็เลย ยังบ่ทันได้มีรายได้รายได้นะปู่ก็
นี่ละนี่ละ วันหาจะมีอย่างหลายดอกเอาสามตัวแตกเม็ดเดียวก็เอาน้ำปูไว้จัก
<laughs>
สองร้อยคูณร้อยนี่ก็ห่วย สิว่ามีแห้งเงาอยู่อ่ะกันมาตรงๆอ่ะ
โอ้ยสาธุปู่เป็นคือปู่ว่าใคร
เอาแต่เก่าปู ขันเขาละตรงๆเลยที่เอ็นมอดปวดแผลนึงเขาอ่ะ
ครับ
ยังกันแล้วกับเม็ดเดียวยังสี่แล้วตรงๆเลยนี่ล่ะ
แม่นปู่แม่น
กันย้ำเขาก็เลยเออ
ครับ
นั่นล่ะเขาก็ อันที่มันแมนจังซี่นะผู้ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
มักกะจัดขัดกับพานบันสิว่าโอ้คือจริงสิคักแท้บันว่าเอามันก็
มัน
ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะกับผู้เสียถือเนาะ
มัน มันก็เป็นธรรมดาละปู่ห้างเทื่อก็ตรงห้างเทื่อก็ ก็พลาดพลาดไปธรรมดามันก็เป็นธรรมดาดอกของเฮาบ่เห็นเนาะปู่เนาะ
เออจังหวะนั้นละมันก็ เพิ่นก็ให้มาที่ผู้ก็บอกไปจังซี่นะผู้ก็เพิ่นให้มาที่ผู้ก็บอกไปจังซี่ละ
งวด ครับงวดนี้ไปแห่สัญจรพร้อม
ถ้าเช่นนึงก็ ยังผ่านมาก็ว่ามันนั่นอยู่นี่ล่ะ
ครับแม่นอยู่ปู่
บ่พลาดนี่ล่ะกันได้กินโตงที่ก็ได้เออ
ครับ
แต่ว่ามันแดงได้ตาม หลายหวดตัวละบางหานึงเข้าจนว่า ทำจังหลายหวดหน้าจังไว้มา ออกหวดอีกเน้นผู้ก็เลยมาเน้นให้อยู่
เออครับ
ไปเป็นโตงที่ละเออแต่ว่าหวดนี้ฮะแต่มันว่าเพิ่นมาให้จ่อๆจังซี่สิบ่แม่นออกมื้ออื่นนี่บ่ซั่นนี่ก็สิ
ฮะ
บ่เข้ามื้ออื่นนี่บ่ซั่นนี่
หาเทียบเป็นโซ่เป็นหมาเนาะปู่เนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่ามาเป็นตัว
ฮะแต่มันแม่น แม่นก็เลยเป็นตัวกันบ่บอกกันออกมาแล้วจะมาบอกมันบ่คือเนาะ
ครับ
อืมนั่นล่ะเอา ผู้ก็ให้เป็นแนวทางล่ะพิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกะพานคือว่านั่นล่ะเนาะ
ครับผมครับครับ
เอาก็
ครับปู่ขอขอขอบคุณหลายๆเด้อปู่เด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อปู่เด้อเมตตาส่องน้องแสงชาแนล
นั่นก็ เอาผู้ก็สิให้
นะไปแฟน
ผู้สิให้พร
ครับครับ
มีโชคมีบันทุกผู้ทุกคนทั้งเน็ตที่มิ่งเด้อ
ครับผมครับ
ที่มองเล่นก็ได้เฮ้หมดประเทศได้จับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนลำพูเด้อ
สาธุปู่ครับ
เอาให้เข้าให้แม่นเนาะ
ครับสาธุครับ สาธุครับ
อ่าอ่าเจริญพร
สาธุครับนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับ นี่ก็คือ อ่า เสียงจากปู่วัดป่าอุดรนะครับ เพิ่นให้เมตตามานะครับบ่หลายชุดนะครับพี่น้องเด้อผมผมจับซื้อได้ครับนี่ ชุดนี้ผมจับซื้อเพิ่นให้มาชุดเดียวนะครับเก้าหาสี่ ชุดเดียว แต่ผมหามาแยก เป็นเก้าหาเก้าสี่หาสี่ นะครับ แยกซื้อดอกนะครับให้พี่น้องเฮาได้พิจารณา ส่วนล่างนะเพิ่นให้มาวงกลมมาเน้นๆมาสี่เอ่อหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ตัวกันเพิ่นให้หนึ่งห้า เพิ่นให้มาหนึ่งห้าดังดังนั้นก็ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องน้องแสงชาแนลเฮาก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อชื่นชอบก็จัดคัดใจกระพานนะครับเนาะอ่าตัวเลขตัวเบอร์งวดนี้ของปู่วัดป่าอุดรซึ่งงวดก่อนกะเข้าอยู่ที่พี่น้องงวดก่อนเข้าอยู่เด้ นะครับผมจำบ่ได้จ้ามันตัวไหนบุนี่แต่ว่าเข้าเดี๋ยวผมเปิดหลักฐานให้เบิ่งแป๊บนึงครับ นี่ครับ ปู่วัดป่าอุดรให้โค้งสุดท้ายนะครับศูนย์เก้าเจ็ด นะครับก็ให้มาหนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดสามเอ้ยสามสอง ชุดนี้นะครับวันที่สิบหก พี่น้องหาว่าได้เบิ่งคลิป ย้อนหลังงวดของวันที่สิบหกนะครับสิเห็น ตอนโค้งสุดท้ายมือสรุปนะครับมือวันมือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพิ่งให้มาตรงๆนะครับเนาะให้มาตรงๆเป๊ะๆเลยครับ ศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสามสองนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับเด้อสำหรับวันนี้สรุปให้พี่น้องครับเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ นะครับแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อ นะครับปู่วัดป่าอุดรเลขเพิ่นฝันนะครับเลขเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ว่าสันว่านิมิตฝันอ่านิมิตเนาะอ่า ก็ได้มาเก้าห้าสี่ตัวเดียวแต่ผมมามาขยายออกซื่อๆดอกนะครับพี่น้องก็อยากจะขยายหรือบ่ขยายก็แล้วแต่นะครับเพิ่นให้มาแต่แค่เก้าห้าสี่เท่านั้น ส่วนล่างนะครับเนาะก็เพิ่นให้มาหนึ่งสี่เน้นไปทางหนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็กันหนึ่งห้านะครับเอาชื่นชอบก็จะเข้าใจกับพาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับด้วยแคปหน้าจอไว้สำหรับคลิปนี้ไปเพียงสำนีนะครับลาพี่ลาน้องไปก่อนให้พี่น้องสุขๆมันหมานสุขุสุขคนเด้อได้กำเงินแสนเงินล้านเมื่อสุขุสุขคนนะครับสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งมาชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ